สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ กับผม ART KK4 ครับ วันนี้มากับเปิดบล็อกโชกาวนะครับ วันนี้ก็ มากับไอ้การ์ดสะสมของจีนนะครับ เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยวันนี้ เพราะว่า เหมือนแบบมีเสมหะในลำคอนะครับ ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดมัน อาจจะมีไอแกแฮมบ้างนะในคลิปนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอโทษณที่นี้ด้วยครับอ่ะอันนี้เป็นการ์ดสะสมของจีนนะครับ พอซื้อมา ก็มีแบบ การ์ดตัว เนื้อเรื่องอ่ะของ การ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะมีหลายหลายอันมาก อันนี้อย่างอันนี้เป็นยูทูบเบอร์ของทางญี่ปุ่นที่ดังมากนะน้องไอหรืออะไรเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นอะไรพี่เทพมังกรนะ อันนี้ตัว ที่เล่น <coughs> ของฝ่ายหญิงที่เก่งนะครับ โอเค ก็ข้างหลังก็จะเป็น เกี่ยวกับ ระดับนะครับ SNR SR R แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องนะครับไม่มีอะไรบ้าง Angel Beat Bang Dream Fate Love Live Overlord Slow Start อะไรเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นภาษาจีนผมไม่มั่นใจ นะครับนี่โหจีนหมดเลยนะ โอเค อ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลา ลองเลยแล้วกัน <coughs> ผมเปิดรีวิวไอ้การ์ดสะสมของจีนเนี่ยมา รู้สึกจะมีคลิปแรกนะครับ ก็ การ์ดค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ผมก็ แบบสะสมอะขำๆอะ ผมไม่รู้ว่าเป็นมันถูกลิขสิทธิ์ไหมว่าของเว็บจีนเนี่ยที่ทำเนี่ย ของตัวเนี้ยนะครับ ว่ามันถูก ต้องลิขสิทธิ์แบบญี่ปุ่นไหม <coughs> เห็นไม่มีขายก็เลยน่าสนใจ ชุดนี้นะครับหนึ่งบล็อกมีกี่ซองเดี๋ยวผมดูนะ กล่องสมเป็นจีนจริง มีขาดนิดหน่อยนะครับ โอเคแต่ไม่เป็นไร ตัวซองก็สวยดูอยู่นะครับ เนี่ยตัวซอง โอเค อ่ะหนึ่งบล็อกมีกี่ซองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15น่าจะ30นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 1530ซองนะครับ อ่ะหนึ่งซองจะมีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมฉีกเลยแล้วกันเนาะเพื่อการเสียเวลา ฟึบ <coughs> อันนี้ก็เปิดมาจากหน้ามันสลับข้างหลัง ปึ๊บอันนี้ระดับ R อันนี้เรื่องอะไรไม่รู้ ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้น่าจะเฟดนะ อันนี้ไม่มั่นใจ อันนี้ตัวผู้ชายนะเนี่ย ไม่ใช่ผู้หญิงนะผู้ชาย อันนี้ SR ครับมาระดับ SR ไปที่หนึ่งก็สวยนะ อันนี้จากเรื่องอะไรไม่รู้ ผมไม่มั่นใจนะ อ่ะ มาซองที่สองต่อเลยครับ ซองที่สองหนึ่ง อันนี้น่าจะมิโอรุจากเรื่องไอ้สไลด์นะ ไอ้ตัวมังกรแต่ว่าใช้เป็น artwork อันหนึ่ง อันนี้เรื่องอะไรไม่รู้ <coughs> อันนี้ Overlord นะครับ โอเค อันนี้ SR โอ้ สวยนะ วิงวิงวิงโอเค ต่อครับ ฟึบ อันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ SR ครับ โอเค ต่อครับ <coughs> ฟึบ อันนี้ R นะครับ R ครับ R ครับ R แล้วก็ SR โอเคเนาะ โอเค ต่อครับ นี่ซองที่สี่แล้วเนาะ อันนี้ซองที่ห้าครับ R ครับ R ครับ R ครับ อันนี้ SR วิ่งวิ่งสวยนะ <coughs> จึบซองที่ห้าครับ อันนี้จากไอ้นี่นะครับ ไอ้ผู้กล้าระแวงนะ สวยดูสวยเหมือนกันนะ นี่บางเรื่องผมรู้แค่บางเรื่องบางเรื่องผมไม่รู้นะ โอเคนี่เฟดเหมือนเดิม SR โอเค <coughs> นี่ครับมีกระแอมกระแอมหน่อยก็ ประมาณเหมือนบีเสมหะในลำคอนะครับ โอเคR ครับ R ครับ R ครับ R R SR โอ้ สวยด้วย ชิงวิ่งวิ่งโอเค ต่อครับ ชึบ R ครับ R ครับ R จ้า นี่ R SSR โอ้ สวยเลย จากเรื่อง Angel Beats นะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ Angel Beats หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ เพื่อนๆก็ลองไอคอมเมนต์มานะครับ ว่ามาจากเรื่องอะไร แต่ว่าสวยสวยมาก โอเค <coughs> ต่อครับ ชึบ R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  แล้วก็ SR อันนี้ครับ เนี่ย <laughs> พี่มังกร พี่มังกร การ์ตูนโลลิคอนนะครับ โอเค ต่อครับ R R R ครับ R R SR ครับ <coughs> โอเค ซองต่อไปครับ ฟึบ อันนี้ระดับ R คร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 ับ อันนี้ SR ครับ โอเคนะ ฟึบ ชุดเนี้ยเท่าที่ผมเปิดมาสูงสุดจะเป็นระดับ SR นะ ผมยังไม่เห็นระดับอื่นนะ เนื่องจาก ค่ายนี้น่าจะสูงสุดจะเป็น SR นี่ R นะครับ R R แล้วก็ SR สูงสุดจะเป็น SSR นะครับ <coughs> ยังไม่มีระดับอื่นระดับแบบ พวกลายทรงลายเซ็นผมก็ยังไม่เห็นนะ หรืออาจจะมีก็ได้ ต่อไปครับ R R R ครับ R ครับ โอ้โห นี่ระดับ SR ครับ SSR พูดผิดครับ อันนี้มาจากเกมนะครับ ก็เรียกว่าน้องสามเหลี่ยมคือจะมีสามเหลี่ยมระหว่าง <laughs> ตรงกลางนะครับ จากเกมปรุงยานะครับโอ้สวยมากสวยมากชอบชอบ <coughs> ต่อไปครับ R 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 ครับ SR จริง โอเค ต่อไปครับ ฟึบ R ครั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 บ NR อันนี้ NR <coughs> ที่ผมชอบที่ผมซื้อมาก็เพราะว่ามันดูสวยดีผมก็เลยชอบนะครับ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพง หาซื้อได้นะครับ ตาม Shopee Lazada ทั่วๆไป สั่งมาอันนี้ R ครับ R NR ว้า NR เป็น Arado ครับ ของ Overlord นะครับ ก็สวยอยู่สวยอยู่ <coughs> ชุบ ต่อไปครับ R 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 ครับ อันนี้ NR ชึบ เพิ่งเห็น SSR 2 ใบนะ จากแล้ว จาก 30 ซองจะดูดิว่าจะได้ SSR กี่ใบนะครับ ของเก่าน่าจะประมาณ 6 ที่เปิดอะนะ R ครับ R ครับ R ครับ โอ้ SSR มาอีกแล้ว อันนี้จากเรื่องอะไรเนี่ย ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้ไม่มั่นใจนะแต่สวยสวยอยู่ <coughs> ชึบ ต่อไปครับ R ครับ R ครับ R ครับ SSR อีกแล้วโอ้สวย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  เนาะวิ่งวิ่งเลย โอเค ไปต่อไปครับ R ครับ R ครับ R จ้า R จ้า R S R จริงๆ ตอนนี้ SSR มี4ใบนะครับ R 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 S R บางเรื่องผมไม่รู้จักจริงๆนะครับ แล้วอีกอย่างมันเป็น เหมือนเอาลายเส้นของพวกคนวาดโดจินมา คนวาดแบบ <coughs> original ของตัวเองมาทำอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้เข้าไปใหญ่ นะครับ R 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 S R โอเค ต่อครับ คิวละคิวครับ นี่ R ครับ R R R SR นะครับ อันนี้มาจาก เกม shooting นะครับ ที่คนทำคนเดียวนะครับ แต่ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ว่ามันชื่อเกมอะไร ก็เพื่อนๆรู้ก็ช่วย บอกตอบกันได้นะครับ R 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 อ้าว SNR ครับ โอ้สวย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  ว้า ใบที่5แล้วว้า อาจจะเป็นแปลงดีมก็ได้นะ หรือเปล่านะ เดาๆเอา แต่ว่าไม่มั่นใจมันเขียนว่า โรซาเลียปะ โรซาเลียมีสิทธิ์เป็นแบงดีม เพราะว่ามันมีวงหนึ่งของแบงดีมเป็นโรซาเลียนะ อันนี้ <coughs> ขอแล้วไปก่อนนะ ไม่ชวนนะครับ R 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 N R R ยายศูนย์ยายศูนย์ <coughs> นะครับ ยาย zero ยายศูนย์ โอเค ต่อไปครับ R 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 R N R ครับ R ครับ R R R S R ครับ S R อีกแล้ว อันนี้มีกีตาร์กับหมวก ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นของเรื่องอะไรเนาะ มี6 1 2 3 4 5 6 6แล้ว นี่คือปกตินะครับเรทปกติเรามาดูกัน 1 2 3 4 R S R ครับ <coughs> ชึบ R จ้า R R S R ครับ อันนี้น้องเม็ดเลือดขาว <laughs> น้องเม็ดจำไม่ได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายนะครับ อันนี้น้องน่ารักดีนะ S R <coughs> มาซองสุดท้ายครับ หมดแล้วครับ R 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 R อันนี้เป็น SR ครับว้า ว้าสวยนะ โอเค ก็ <coughs> ได้ SR 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 ใบ แล้วก็ เป็นระดับ SSR 6 ใบนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับคนเพื่อนๆที่สนใจที่จะลองหาซื้อมาเปิดนะครับ ก็ ลองหาดูได้นะครับ ตาม Shopee หรือ Lazada นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย นะครับ ก็คลิปวันนี้ก็ขอจบรีวิวกับเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง ART KK4 นะครับ ด้วยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย